บัดนี้นั่งเฮียงกันอ้อยช่อยสามพ่อแม่ลูกน้องน้ำมนต์น้องโมแล้วก็บ่าวหลาน้อย
อบอุ่นได้ก็มานั่งเฮียงกันว่าซี่
แม่น
อืม
เออเนาะ
FC เพิ่นก็ว่าเท่าได้เห็นหน้าแล้วเพิ่นอาจสิม่วนแต่แต่ก่อนก็บ่ได้เห็นหน้าอ้ายไปจักเทื่อได้นี่มีไผแล้วได้เห็นหน้าเจ้าแล้วเนี่ย
บ่แม่นครั้งแรกบ่นี่ฮะ
แม่แม่บุญเพิ่นเห็นอยู่
เออ
กับคนอื่นเนี่ยยังบ่เห็นเนาะ
โดย
เออคนที่สองก็คือบ่าวเอ็นและพ่อแพทย์ได้บัดนี้
บอกไปพร้อม
บ่าวไผพร้อม
น้องโมให้เห็นก่อน
อ่าน้องโมก็เห็นก่อนแล้วเนาะ
สบายดีและกาสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่กระลบและหักแพงเบิร์ทุกท่าน ว่าจะเป็น FC ทางภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวคำไพ่คือเก่าพ่อแม่พี่น้องพ่อพ่อกับบ่าวคำไพ่มื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านที่เฮือนของน้องโมคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะมื้อนี้ก็มาอัปเดตเรื่องราวข่าวๆของน้องโมให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมกันตื้มว่าซั่นเนาะที่ไปที่มาของทางบ่าวหลาน้อยพี่น้องเอ๋ยหรือว่าทางผัวของน้องโมเนาะทางเพิ่นก็ได้ไปหาทางพ่อทางแม่เพิ่น ได้เว่าเรื่องคาดองสินสอด กันไปที่เรียบห้อยพี่น้องเอ้ยว่าจะหน่อยจะหลาย เท่าไรเนาะทางบ่าวกับไพ่ก็ยังบ่ได้ฮู้ยังบ่ได้จักรายละเอียดปานใดพี่น้องก็มีแต่สีชวนพี่ชวนน้องชวน FC เฮาเบิดทุกท่านเนาะเข้าไปถาม ทางน้องหมู่เพิ่นพร้อมๆกันกับบ่าวกับไพ่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ตรงหน้าเด้อไปพี่น้องบ่ต้องว่าหลายใจห่างเนาะเข้าไปหาน้องหมู่กันเลย <laughs> น้องหมู่เห็นก่อนว่าแม่บุญอีกบาดนี้
เพิ่นก็คุยกันเนาะพี่น้องเพื่อเพิ่นสิมาคบกันก็เว้า
ฮ่าโธ่
อืม
คันบ่เห็นหน้าเห็นหนวดกับเพิ่นบ่กล้าเอาได้ล่ะว่าน้องโม
แม่นและคนบ่เห็นหน้ากันเนาะ เพิ่นได้เห็นหน้ากันแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เป็นคนใหญ่เพิ่นก็น่าจะเบิ่งแยงน้องโมได้แหละเนาะต่อหน้าต่อในกันนี่แหละเฮือนชายก็มีแต่เพิ่นนี่แหละเบิ่งบางคน
ห่างกันประมาณน้องโม24บ่24เพิ่นก็30เนาะห่างกัน
หกปี
ห่างกันหกปี
หกปี โอ้เป็นผู้ใหญ่กว่าหกปี
ไปเบิ่งไปเฒ่าวานนี่ไม่เฒ่าบ่ได้เคยไม่เฒ่าบ่ทางเจ้าก็ได้ไม่เฒ่าเว้าหยังแหน่ไปเบิ่งไม่เฒ่าวานนี่
บ่ได้อายไม่เฒ่าบ่
หลายอย่าง
หลายอย่างอยู่
บ่ได้อายไม่เฒ่าบ่ไปเห็นไม่เฒ่าครั้งแรก
จ้ะ อายอยู่
มีแต่เล่าให้เบิ่งให้แยงให้เบิ่งลูกเต้าเล่าแน่บ่
โดย
หักกันแพงกันเด้อเนาะแน่นั่นแหละพ่อแม่อยากให้ลูก
นิดหน่อยนะ
เออเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านำกันเนาะเลี้ยงช่วยกันอืม ก็มีเท่านั้นแหล้วผู้ใหญ่เพิ่นบอกเนาะรักแพงกันนะเพิ่นก็บ่ห้ามดอก
แม่นๆ
ถ้าสิเอาสิมักสิรักกันก็ได้
คือผู้ใหญ่เพิ่นก็ เพิ่นอยากให้อยากเห็นหน้าเจ้าไปซี้แล้ว เพิ่นบ่อยากเห็นหน้าบางทีไปหั้นไปนี่
มื้อแรกนี่เลาอายกล้องเดะเราเห็นแต่ว่าเราบ่ได้ถ่ายเนาะถ่ายเห็นแต่ทางข้างเลา
แม่นๆ
มื้อนี้เห็นหน้าเลยพี่น้องเอ้ย
ต่อไปเราก็สิบ่อายแล้วต่อไปนี่ฮะ
บ่อายบ่อายเลาก็สิลืมกล้อง
เพราะว่าทีมงานเฮาทีมงาน YouTube มันมาดูเด้มาหาน้องโมเรื่อยนะ
บ่เพิ่นเคยเข้าเทื่อหนึ่งแล้วเพิ่นก็เซาแล้วคือเราไปสมัครเวียกทำอิฐหั้นแหล้ว
อืม อายเนาะ
แม่น
เฮาบ่เป็นเวียกก็เฮ็ดหยังก็บ่ผิดๆถูกๆติจะเฮ็ดหยังก็ย้านผิดบ่
แม่นๆ
แม่นสินึ่งข้าวนึ่งนึ่งข้าวเที่ยงบ่นี่น่ะหรือว่านึ่งข้าว
นึ่งข้าวเมี่ยง เพราะว่าเพิ่นมาแล้วเมียแต่เช้านี้
อ๋อมาเช้านี้อืม
คือมื้อนี้บ่ได้ไปหาทางแม่เฒ่าบ่เจ้าก็กับน้องโมนี่
บ่ได้ออกไป
บ่ได้เข้าแล้วเนาะเอาไปแล้วมื้อวานนี่
เฮ็ดเวียกพุ่นแล้วจึงเข้าไปเฮ็ดเฮ็ดเวียกมื้อนี้พังหมู่เมียสิเฮ็ดเวียกแล้วสิเอาอีนี่เข้าไปให้เลา
ก็คือ
อืมอ่าเราเบิ่งแยงหลาน
คันว่าเอาเมียไปนี่สิเอาน้องละมุนไปป้าไว้นำลาว
โดย
เออหาซอยกันซอยกันหา
พากันเฮ็ดเวียกเนาะ ช่วยกันหาเงิน
ซอยกันหาเงิน
อ้าว
เอ้า
นั่นก็หาผู้บ่าว
เนาะแม่นผู้ใดอะนะ
ไปอีกอะน่ะ
อ่า
อุ้ย
ไปไปหาผู้บ่าว
พี่น้องเอ้ย
เพิ่นเว้าหยอกกันพี่
อีกแล้วน่ะ
เนาะสิยวดอยู่
น้องเอ้ยทางนั้นก็ได้สิพากันหาพากันเฮ็ดบัดนี้เนาะสิเอาหลานไปว่าไว้นำแม่เฒ่าแม่ยายอืม
เพิ่นก็สิเอาให้อยู่บ่
ถามเพิ่นแล้วบ่
น้องโม
ก็เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาให้เพิ่นก็บอกว่าแนวนั้น
อืม
เออแม่เฒ่าเพิ่นว่าสิเอาให้ถ้าว่าลูกนี่ทั้งสองนี่สิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
ตามที่เพิ่นบอก
เพิ่นก็บอกว่าสมมุติว่าให้ให้ไปหาเงินทั้งสองนี่แต่อีน้อยไปปะนเพิ่น
อืม
หาเงินมาแต่งมาแปลงกันนี่แหละเนาะ
ก็เออตัวนี้ก็มีส่วนนะ
ให้มันถูกต้องตามฮีตของประเพณีของเพิ่นนี่แหละ อย่างเราบ่มีก็เออหมู่น้อยค่าอ่าเอาเคยเข้าเรือนเนาะ
พอแล้วฮีตเนาะ
นั่นแหละ
พอแล้วฮีตผีนี่เฮ็ดเพราะว่ามันมีฮีตผีได้หมอบเคยได้
แม่นๆเอาเคยมาเรือน
ยันทางตาบ่เห็นได้มันเป็นฮีต
บ่ก็อยากให้เฒ่าแก่นำโฮมเพิ่นรู้จักนำพร้อม
บ้านคอเมืองลาว
อันนี้เนาะความหมายก็
ได้รับรู้แม่นแม่นแม่นคือบ่แม่นคือกันตอนน่ะบ่แม่นแฮ่งควายซ้ำบ่แม่น
ทุกบ้าน แม่น แม่นๆ
เนาะอย่าจูงมาเป็นโต
เออ
บ้านนี้ก็คือกัน
แม่งไง
ฮะ
กับบ้านนี้ก็คือกัน
ควายบ่
อืม
ไอ้ยะ
บ้านผู้ชินคือกันนะอันพอแผดเด้
อา
อืม
โตะหลายบ่ในกินควายนี่
ว่ายังไคเรามีแต่หมู่น้อยเนาะ
อันนี้นาคำน่ะเอาหมู
อืม
โอ้เพิ่นยังหลุดผ่อนเบาวางลงเอาหมู
บ้านนี้เฮ็ดผิดบ่ได้บ้านนี้
ใครนี่ เฮ็ดผิดบ่ได้แม่นเพิ่นกินควายโลด
โดย
อืม
แล้วเพิ่นอยากเข้ามาตอนนี้เราว่าบ่พาเข้ามาเราว่าผู้ใหญ่เพิ่นยังบ่รู้
เดี๋ยวเพิ่นกินควายแล้วเนาะ
อืม
โดย
บ่มีควายให้เพิ่นเด้น้องเอ้ย
บัดนี้เพิ่นรู้จักแล้วก็ไคแน่แหละเนาะ
โดย
ผิดบ้านผิดเมืองเพิ่นเพิ่นเบิ่งเพิ่นดูแลอยู่
เราก็บอกเพิ่นแล้วเด้ ไปขอไปบอกเพิ่นแล้ว
ผิดบ้านผิดเมืองผิดหีอันมาเหสร้างหลังเมืองเนาะ
อืม
เป็นหยังบ่แอน
เป็นหวัด
เป็นว่าเป็นไอจามตัวจามตัวอยู่นี่พอไปหายา
ไปบ่แม่นดอก
มากินได้นี่
อ๋อพากันนอนเมื่อคืนนี้เป็นแนวใดบ่ได้ฝันดีบ่
บ่
เจ้าว่าได้ตัวเด็ด
เฮ้ย
นั่นเอาแหละคืนนี้
เจ้าว่าพากันได้ตัวเด็ดเนาะบอกไหมเนาะ
เออ
ถามตัวเด็ดเอาเด้
มาเลยถามตัวตรงรถ
เออ
มักเลขคักอีหลีเนาะพ่อแพทย์นี่เนาะ
บ่ดอกถามมาจั่ง
อยากได้ตัวเด็ดโลดกันมาแหละเนาะฟ้าดคันได้ก็ชีบบอกเด้อพ่อแพทย์สิรู้สิไปซื้อผู้เดียว
ได้ๆๆได้ๆ
โอ้ยช่วงนั้นเพิ่นก็ให้อยู่แต่ว่า
แต่ว่าบ่ชื่อบ่
มันหั้นบ่มีบ่มีไผเอานำเรา
อ๋อในนี่บ่
พันเลขหยังอะ
อยู่เรือนนี้
บ่ช่วงอยู่พู้น
ขามานอนอยู่นี่เด้ฉันน้องโมฝันอยู่บ่ขามานอนอยู่เฮือนหลังนี่
ฝันบ่หรือว่าแนวใด
ตอนเนาะเออก็ฟันอยู่
อืมก็ฝันอยู่
โดย
เมื่อคืนนี้บ่ได้ฝันเมื่อคืนนี้เนาะ
เพิ่นให้เราเทื่อหนึ่ง
ถูกบ่
แต่ว่าเราบ่ได้ซื้อ
เอ้า
เฮือนหลังนี่บ่
บ่ได้ซื้อซ้ำ
อยู่บ้านกงหมากกะทันเด้
อยู่พุ่น
อื
โอ้
ม
เป็นตัวตรงๆเป็นเลขมาเลยบ่หรือว่าแนวใด
เป็นตัวไก่แหละ
เป็นตัวไก่มาโลด
ในความฝันน่ะได
โดย
เดี๋ยวมันออกได้ไกล
เราบ่มีไผเอานำ
เขาบ่เชื่อบ่
เขาคิดว่าเขาเขาคิดว่าเราเว้าหลิ้น
อืม
เราก็บ่ได้หลิ้นเลขเนาะ
อือๆๆ
เราบ่ซื้อเลขบ่เป็น
สุดท้ายแล้วออกดีเนาะ
คันคนซื้อเลขนี่บะเอาเต็มๆเลยเนาะ
อืมคันว่าผู้มักซื้อเลขนี้อย่ารวยเนาะ
แม่น
คันเห็นเป็นโตปานนะ
รวยแหล้ว
เพิ่นก็หยอกลูกเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็ปิโป้ให้ลูกเนาะ
ให้ลูกกับให้หลาน
ทั้งลูกทั้งหลานอยู่นำกัน
เอาเว้าลูกซะแต่เจ้าก็ได้
เฮ็ด
อืม
เออ
ก็ลูกหั้นแหละก็ลูกก็หลานนั่นแหละเนาะ
เออ
ว่ารวมเนาะ
เออ
ลูกสาวว่าซั้น
ลูกสาวน้องน้ำมนต์
แม่น
น้องน้ำมนต์คน
สู้ชีวิต
น่ารักบ่
น้องน้ำมนต์คนสู้ชีวิตว่ะ
น้ำมนต์บ้านนาและตังไว้
อันนั้นน้องน้ำมนต์นี่ได้
น้องมนต์สู้ชีวิต
อืม น้องมนต์สู้ชีวิต
น้ำมนต์ คนสู้ชีวิต
น้องมนต์คนสู้ชีวิต
อืมสู้ชีวิตแหล้วตอนนั้นข้อยเห็นเลาไปขายเครื่องขายหยังกับแม่นั่งรถพ่วงไปป๊าว่ะ
ช่วงนั้นยังบ่มีย่างไป
ย่างบ่เอ้าช่วงขายเครื่องช่วงหนึ่งหั้นนะ
นั่งเอาอัน
คือขี่ซาเล้งไป
เอาเจเจลูกใช้ทั้งทั้งเอิกเนาะน้องน้องโมแต่ก็ขี่หาเลาะขายไข่
โดย
บอก
ขายนั่นข่อยพ่ออยู่บ้านธาตุเท่อหนึง
บอกคำพายก็เห็นบ่
อืม
ก็เห็น
อืม
ช่วงแรกๆอะเนาะ
ก็ได้ขายดีอยู่บ่ไปแบบนั้นกับน้องโม
ก็ได้ขายอยู่
แต่ไปเรื่อยๆคือบ่เจ้าคือบ่เฮ็ดไปเรื่อยๆซะ หึ
บ่มีทุน
บ่มีทุนทุนหมดก่อนเนาะ
โดย
บ่สมมุติว่าเรามีซาเล้งแฮ่งไปนำกันนี่โอเคเดะนี่
สองผัวเมียไปขายนำกัน
เออผู้ผู้ผัวขับนี่ขายไปนำกันนี่โอเคเลยเดะนี่
เออบุญสุขแล้วก็สิหาทุน
เออ
ยังบ่มีทุน
ไปเฮ็ดงานบ่อนนี้ได้ซะบ่อนผัวไปเฮ็ดนี่ได้เบิกนำเถ้าแก่ก่อนได้บ่นี่
เพิ่นยังบ่ทันได้ไปหาก็ไปถามมื้อนี้
ไปแล้วก็ไปเฮ็ดอยู่นี่ก็ได้ทุนได้หยังแล้วไปขายค้าขายเนาะ
แม่นแล้ว
ขายเครื่องขายของพากันไปอืมถ้าบ่สู้เวียกคือว่าแอนนี่บ่ได้
เฮ็ดเบิด เฮ็ดเบิด
บ่แอนเอาสูบอยู่ได้บ่แอนมันหักคันสูบเวียกเวียกสูบกลับบัดรถง่ายเนาะบ่แอน
แม่นแล้ว
ส่วนหลายมีแต่เวียกสูบกลับ
เออ
แล้วก็สู้ได้แต่อยู่รอแอนกับจนจ้อย
จะมาลองกองจ่อยเนาะ
แมน
เออคนบ่คนจ่อยอยู่แล้ว
จักหน่อยก็สิได้ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างอีกเดะนี่เนาะ
โดย
บ่แม่นคนน้อย
ไปอยู่บ่แต่เจ้าก็
ไป
อืมเกี่ยวแถวใดน่ะ
สิบสองโมงเนี่ยยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงวะบ่แอนบ่ให้จ้อยไปใช้เนาะ
แม่น
อ๋อแถวบ้านนี้
น้ำหนัก 49 โล
เว้ย
แม่
มีผู้จ้างให้
น้ำหนัก 49 โล
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เห็นได้
แม่น
อ้ามีแต่ข่อยที่น้ำหนักหลายกว่าหมู่แท้เนาะ
ไผจ้างอยู่ไสก็ไปเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย
มีหยังเอาเนี่ย
วันละเท่าใดอยู่พี่
จักดิ
อืม
บ่ฮู้
วันละแสนห้าบ่สองแสนวันละแสนห้าเนาะรายวันเนาะ
ย้านแพงกว่าบ้านเราบ่จักแถวนี้เนาะ
แม่นสิแพงกว่าอยู่บ้านเราอยู่เราเบิ่งแต่แถวนี้ก็สิวันละวันละมื้อนี่แหละเนาะบ่แม่น
บ่รู้จัก
มื้อละวัน
พู้นเราหาวนอนวอดๆสองเทื่อสามเทื่อแล้ว
อืม
เป็นจั่งใดบ่ได้นอนบ่คืนนี้น่ะ
นอน
เห็นว่าอันชุดหนักเด้ <laughs> จัดหนักอยู่บ่ได้นอนจนบ่ได้หลับได้นอนว่าเด้หิวนอนเด้ตอนเว็น
ได้เที่ยงนี้ย่างไป
อืมจะถ่ายรูปไว้เนาะ
สนุก
อืม
อืม
อยู่ลูกไปนำพอบ่แดดบ่โทนะ
เด้
สู้ชีวิต
ก่อนเพิ่นสิเห็นอันเจ้านี่เพิ่นเจ้ามาหาขายไข่แบบนี้นี่บ่
ขายหน่อไม้
ขายหน่อไม้ตอนขายหน่อไม้มีลูกแล้วหรือยัง
อันน่ะลูกป้าแม่นนำแม่เลี้ยง
เออหั้งมีแล้วตอนนั้นน่ะ
โดย
อืม
เพิ่นก็แซวบ่หรือว่าแนวใดน่ะ
เพิ่นก็ช่วยๆ
โอ้ก็นึกว่าเว้าหล้าน้อยแซวนะผู้สาวผู้สาวนะ
โอ้ๆโดนๆๆๆๆๆสิโดนไหมอีหล่ายังบ่ไป
กันเนาะ
น่าละน้อยอั่นไปเห็นเพิ่นในเฟซแล้วแซวบ่นี่น่ะ จุดแรกๆอะนะ หรืออ่าน้องโมทักหาก่อนบ่
สิหยิบเสือ เพิ่นน่ะแหม
โดย
ไผทักหาไผก่อนอันเนี้ย
บ่ลาน้อยบ่ทักก่อน
เพิ่นได้ทัก
เอ
ทักมาสบายดี
เออ
อ
ผู้สาวคนงามแม่เนาะบ่ทักมาเนาะ
ทักผู้สาวก่อนก็เป็นเรื่องธรรมดาแล้ว
แนวมันแล้วบ่
เออ
ข้าจะให้ผู้สาวทักหาก่อนบัดย่านผู้สาวอายเนาะ
โอ้บางเทื่อผู้สาวบ่ได้อยากทักเดะผู้ผู้บ่าวแหล้วทักหา
ทุกมือนี่มีแต่ผู้สาวแล้วทักหาได้
เอาแล
โอ้
คิดเบิ่งบ่แอนนี่บึนบึนอยู่
้ว มีแต่ผู้สาวทั้งนั้น
มีแต่ผู้สาวนั่นตั้ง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 มาแต่ละมือนะ
เอาแล้ว
ถามว่าแม่นผู้ใดทักมา มีแต่ผู้สาวเอาต้อยว่าซั่น
นั่นแหละคนหล่อบ่แม่น
คนรอผู้สาวทักมาหาหลาย
โทรศัพท์เงียบ
คนขี้ไล่คือคอยนี่โอ้ยไผทักมา
เงียบสมัยตะโคตรพ่อแพทย์
เงียบสมัยตะโคตรของข่อย
อ๋อก็ที่พบพ้อกันก็นอกจาก อ่า มานำมาจาก Facebook เนาะทักกันสิได้เป็นเนื้อคู่กันเด้ทักมาโลดได้กันอีหลี
เนาะเว้ามาต่อยเพิ่นต่อยไปตูต่อยมาเพิ่นต่อยมาตูต่อยไปบานไปยังได้เนาะตอนตะบิดนะ
บ่าวหล้าน้อยก็ได้ เอ้ย
เคยสั่นบ่อันบานนี้เนาะบ่เผ็ด
แม่น
อันนะ
ต่างคนต่างต้อยก็มักกันล่ะ
ว้าวว้าวถึงโดดอันบาลาน้อยจนเฮ้อๆว่ะ
เป็นผัวเนาะพี่น้องเอ้ย
ของหักเอ้ยพี่น้องเอ้ยมันก็บทนี้ว่าอันคนที่ไล่คนงามบอกของหัก
แม่น
มันอยู่ที่ใจ
ไผน่ะ
เลี้ยงวัว
เออเลี้ยงงัวเขาถามฮู้อยู่เขาเลี้ยงงัวเขาถามว่าไผ
ไปอยู่เนาะ
เราก็จะคือกันเนาะ
อืม
อืมมาเลี้ยงแถวนี้ตลอดบ่
โดย
โอ้
คนบ้านพนสิงห์เนาะ
คนบ้านโพนสิมนี่แหละเขาเจ้ามาเลี้ยงงัวเลี้ยงอันนี้เนาะ
แต่เมื่อก่อนแถวนี้เป็นเราหกหวายหลายหลายเลยเมื่อก่อนนี่มี
โดย
บ่ไผเคยมาบ่
ต้นหมากบกหลายหลายแถวนี้นะ
ก็เว้าไปอยู่หั้นได้บ่คำไผ
บ่ไผเคยมาบ่
เอ้าแถวนี้
อย่าอย่าอย่าเว้าบ่คำไผเว้าเรื่องหนูเรื่องในไปแหละ
จะได้ไล่กันเล่นอยู่แล้วอ๋อพู้นแหล้วพู้
พู้นแหละ
ไล่บ้างพู้นแหละ
เพิ่นก็บุกเบิกจนเป็นดินจัดสรรจนว่านั่นเนาะแถวนี้ก็
เป็นบ้านคน
อืมจะเป็นบ้านคนเลยแถว
เมื่อกี้เป็นเราหกที่แท้ใด
อืม
ข่อยมาแถวนี้
น่าสิหกอยู่นี่
มาเอาบ่ได้
มาหยังอีกแหละ
แถวนี้ก็มีอันดินสิขายอีกอยู่บ่แถวนี้ก็ได้ ที่ว่าเพิ่นยังอันนั้นนี่
คือว่าโรงเรียนเพิ่นบุกเบิกบ่
อืมเพิ่นโบกเบิกดินสิขายอีกเนาะสิแบ่งเป็นดินจัดสรรสิสร้างหมู่บ้านอีกอืม
อืม
มันค่าว่าเอ็นก็สิซื้ออยู่จักเฮกตาร์หนึ่ง
ทางบรรทัดที่คือว่าเขาขาย
เพิ่นขายเบิดเลย
ทางบนอันนั้นบนเพิ่นเจาะน้ำน่ะ
เจาะน้ำ
ใกล้เรือนเพิ่นเจาะน้ำน่ะ
ทางออกไปในนี่บ่บนกลางๆบ่
บ่
เจ้าสิซื้อไปเฮ็ดหยังบ่เอ็นฮอดเฮกตาร์หนึงปลูกมันบ่
ปลูกมันปลูกมัน ดินมันงามหั้นนะ
เมื่อยเฮ็ด YouTube เลยเนาะ
นี่เฮ็ด YouTube ก็บ่มีผู้ใหญ่เข้า
เบิดเงินเบิดคำอะไรหาเฮ็ดปลูกมันก่อนบัดนี้
เออเบิดคำแล้ว
โอ้ยเนาะข่อยก็เป็นหน้าสิปลูกมันก่อนข่อยก็เบิดเงินแหละ
พี่น้องยังแต่พอแพทย์ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเนาะยังสู้กับ
อื้อฮือ
YouTube อยู่อ่า
สิไปหาทายต้นมันบัดนี้พอแพทย์ได้ให้ FC เบิ่ง
โดย
เบิ่งงบประมาณนี่เด้
ถ่ายวิถีชีวิตแหล้วเนาะ
แม่น
อืม
อืม
ตามป่าตามดอนตามตามหัวตามสวนตามหัวตามห้องพู้นแหล้ว
มีแต่แต่เราสาวโมก็สิวางแผนกันเนาะอ่าหาเงินหาคำพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องเอ้ยว่าจั่งใดทางตู้กำไพว่าแม่นพอน้องแพทย์ก็สิได้จบคลิปลงไปก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะจั่งใดก็ได้ให้
โดย พอประมาณนี้คือกันแหละบ่าวกับไพ่กันดีสิขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ
อ่ารีวิวคลิปเท่านี้โดยสบายดีสบายดีเนาะ
ไปพบกันใหม่ในคลิปต่อไปอ่าสบายดีเด้
สบายดี
สบายดีโดยสบายดี
อ น้องน้ำมนต์คนสู้ชีว
เอาเอาไมค์ให้หน่อยิ
ตพี่น้องรถซาเล้งเพิ่นนี่มื้ออื่นนี่เตรียมตัวออกเดินทางแต่เช้าได้พี่น้องเอ้ยนี่ฮะ
แท้จริงแล้ว
ทางเพิ่นสิได้ไปส่ง
อุ้ย
ทางบาลาน้อย
เออ
พูดพูดหยอกกันแล้ว
เพื่อนก็งามเลยหยอกเนาะ
ทูเอ้า
เอ่อ
บ่แพ้น้องโมน้องโมเข้าทางรถ
เพื่อนก็งามอยู่แล้ว
บ่ได้สิแพ้น้องโมเนาะ
เนาะ
โอ้ยจังหน่อยก่อนนี่หรอกสู้หมู่ก่อน
อ่าพี่น้องเอ้ย
วันนี้นะปวดเออ
อืม
โอเคนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะคลิปหน้าคลิปหน้าจั่งต่อ
ก่อนก่อน
ติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อน้องแฝดเด้อพี่น้องพ่อน้องแฝดกัน
กันเด้อ
โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่มีอย่างไรเนาะก็สิพอประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์ทุกท่านเนาะเป็นกำลังแห่งใจให้ทางบ่าวกับไพ่ในเด้อเนาะฝากกดแชร์กดไลค์เนาะคอมเมนต์กันเข้ามาพี่น้องเอ้ยดีบ่ดีก็ติชมกันเข้ามาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านจงอยู่ดีมีแห่งความเจ็บจะได้ความไข่จะมีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปใน EP ต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีอยู่ที่พ้นปวกพี่น้อง。